แต่เนี่ยที่ได้นะครับมีแต่สลิดไซส์ใหญ่ครับผม เท่าฝ่ามือนะครับเนี่ย ดูนะครับ ดูครับ2 4 5 6 7 8 ตัวนะครับผม8ตัวนะครับอันนี้เป็นไซพับของเซียนนท์นะครับ ให้เครดิตหน่อยครับ
ตัวเล็กขนาดนี้ปล่อยครับลูกปลานิลนะครับไม่รู้ว่าจะเอาไปทำไมนะดู
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้น้ำท่วมนะครับ น้ำเต็มคลองแล้วครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูครับผมนะครับ ปลานั้นเริ่มขึ้นครับผม ผมได้ดักไซไว้นะครับตรงปากอ่าวตรงนู้นนะครับปิดแล้วก็ทางด้านโน้น แล้วก็ทางด้านหลังโน้นนะครับ 3-4 อันนะครับ ฝั่งโน้นไม่รู้ว่าจะลงเอาได้หรือเปล่าเพราะว่าน้ำลึกมากครับผมนะครับ ปกติน้ำไม่มาก็ลึกอยู่แล้วนะครับ นี่ครับตอนนี้น้ำเริ่มเข้าครับ น้ำเริ่มเข้าไปยังฝั่งโน้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่าเดี๋ยว เราไปดูนะครับผมว่า มันจะได้ปลากันบ้างไหมนะครับ มาดูไซกันนะ อันนี้เป็นบานประตูปิดนะครับ ผมได้ดักไว้นะครับ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะตอนน้ำแห้งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่า จะมีปลาบ้างไหมนะครับ เป็นการดักปิดนะครับปิดทางน้ำปิดรูนะครับ รูปลาครับผม ไม่รู้ว่า จะได้ตัวบ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันครับผม เนี่ยสายยังอยู่ครับผม โอ้ยอุปกรณ์ที่เอามากั้นก็เนี่ยหมอนข้าง อุ๊ยยา ไม่รู้ปลาอะไรแล้วครับอยู่นะครับแต่ว่าแทงมือแล้วครับตอนนี้ โอ้ ปลาสลิดครับผมไอ้ยา ตายเพียบเลยอะ ปลาสลิดครับ ปลาสลิดนะครับ ได้แค่ปลาสลิดครับผมไม่รู้ว่าตัวเหี้ยเข้ากินหรือเปล่านะครับ เนี่ยอันนี้เป็นไซพับของเซียนนท์นะครับ ไม่รู้ว่า ข่ายนั้น ไซนั้นรั่วบ้างหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันได้น้อยเกินนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องมาเช็คดูอีกที แต่เนี่ยที่ได้นะครับมีแต่สลิดไซส์ใหญ่ครับผม เท่าฝ่ามือนะครับเนี่ย ดูนะครับ ดูครับ 2 4 5 6 7 8 ตัวนะครับผม8ตัวนะครับ อันนี้เป็นไซพับของเซียนนนท์นะครับ ให้เครดิตหน่อยครับ จริงด้วยครับ น่าจะเป็นรูขาดนะครับเรียบร้อยครับ เหี้ยเข้ากินครับ ปลาไม่เหลือครับ เฮ้ยพอเราฆ่ามันนะครับ เราก็ผิดอีกครับทำร้ายสัตว์อื่น พอเราไม่ทำนะครับ เนี่ยก็เป็นอย่างนี้ครับ ผลที่ออกมาครับ พอเราไม่ฆ่าสัตว์นะครับฆ่าเหี้ยนะครับ ผลที่ออกมาก็เป็นแบบนี้ครับ เราก็อดครับผม ถึงว่าที่จริงปลามันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ โอเคครับผมไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาใหม่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับ แล้วก็ มาดูกันครับผม ขออนุญาตแกะแล้วก็ซ่อมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปติดตามอันถัดไปครับผมนะครับ ว่าเฮียจะเข้ากินอีกหรือเปล่านะครับ ดูครับ เสียดายมากครับผม โอเคครับ เดี๋ยวติดตามครับผม อันถัดไปนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอีกอันครับผม นี้เป็นไซโครงนะครับ ไม่หาจุดไม่ได้อยู่นะ
ยังหาจุดไม่ได้ครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ น้ำลึกครับผมลึกจริงๆนะครับ อยู่หาจุดได้แล้วครับเหยียบเต็มๆครับผม เหยียบเต็มๆได้บ้างไหม โอ้พองหมดแล้ว ยา เกลี้ยงเลย พองหมดแล้วครับ เสียดายมาก พองหมดเลย เสียดายจริงๆครับ ดูว่าปลานิล แล้วก็ปลาสลัดนะครับ โอ้ เสียดายเสียดาย เมื่อวานฝนตกหนักนะครับเมื่อคืนนะครับ ตกหนักมากน้ำก็เลยเยอะขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวว่างๆถ้าเกิดมีเวลาเดี๋ยวจะมาลองตกปลากดดูนะครับว่าจะขึ้นหรือยังนะ เรียบร้อยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวดูอันถัดไปครับขออนุญาตเอาไปดักใหม่แล้วก็ทำเอาปลาออกก่อนนะครับ เสียดายมากเรามาดูอีกอันนึงครับผมนะครับ อันนี้น้ำก็ลึกครับผมไม่รู้ว่า จะมีตัวบ้างไหมนะครับ ว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับน้ำมาเยอะครับผม ไม่รู้ตัวอะไรครับผมอยู่ในเสื้อต่อยไม่ได้หยุดเลย น่าจะเป็นมดครับผม หาไม่เจอ ไม่รู้ว่าหัวอยู่ไหน เจอแล้วเจอหลักแล้ว เจอหลักแล้วครับผมแต่ไม่รู้ว่า ไอ้นั่นอยู่ไหนนะครับตรง หัวมันนะเชือกที่มัดไว้นะครับ ถ้าเจอแบบนี้โอ้ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับอยู่ข้างในครับ ลื่นๆครับผม อาจจะพองแล้วนะครับ โอ้ย โอ้ยยา พี่น้องเอ้ย ยายา เป็นการวิธีการหากินแบบบ้านๆนะครับ ท่านใด สนใจชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม นะครับ มาดูกันว่าจะได้บ้างไหม ไอ้ยา อันนี้เป็นไซพับของเซียนนนท์ครับผม ติดอะไรวะ โอ้ย ปลาสลาดอีกแล้ว ยังเป็นอยู่หนึ่งตัวครับผม ก็พอได้กินอยู่นะครับ พอได้กินอยู่นะครับ ทอดนะครับปลาสลาดทอด รสชาติอร่อยครับผมกรอบๆนะครับ กับข้าวร้อนๆเนี่ย อันนี้เป็นไส้พับของเซียนนนท์เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเฮ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ อันนี้ ส่งปลาเน่าแล้วครับ เสียดายมากครับผม หอมติดมือเลย ใส่พับเซียนนนท์นะครับอันนี้นะครับดักง่ายนะครับ แค่มีไม้ สองนะครับสองอันนะ ดักหัวนะครับ ด้านตรงท้ายก็ผูกด้วยเชือกนะครับ ผูกด้วยหญ้านะครับ หรือว่าเสา ต่างๆนะ โอเคครับผม อันนี้ไม่ แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อันนี้เป็นขนาด18เซน18นิ้วนะครับรู้สึกว่านะครับ18นิ้วดูครับการพับเก็บง่ายครับผมใส่พับเซียนนนท์ครับผม เครดิตให้เครดิตนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดู อันถัดไปครับผม โอ้ยช้า เดี๋ยวขอวางไว้นี่ก่อน นี่ครับยอดผักบุ้งครับดูว่า สวยๆทั้งนั้นครับ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อนครับผมว่ายังอยู่ไหมนะครับ ยังอยู่ครับผม ได้แค่ตัวเดียวนะครับรอบที่แล้ว มาดูรอบนี้ว่าได้บ้างหรือเปล่า ได้กี่ตัวกัน โอ้โหขยะเยอะมากครับ พวกตะกอน ไม่มีซุ้มมีเสียงเลย ไม่มีเสียงเลย ไม่มีเสียงปลาเลย โอ้โหได้ปลากดตัวนึง สุดยอดมาก เป็นไงวะปลาไม่เดินอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นไซพับเหมือนกันครับผม ได้แค่ ลูกปลานิลครับ พวกลูกปลานิลนี่ผมปล่อยนะครับ เนี่ย ตัวเล็กขนาดนี้ปล่อยครับลูกปลานิลนะครับไม่รู้ว่าจะเอาไปทำไมนะดู เอาไปทอดกินก้างครับไม่ได้กินเนื้อ <laughs> นะครับ เนี่ย ปลากดอีกหนึ่งตัวครับผมปลากด ตัวเล็กมาก นี่ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต เก็บก่อนครับผมนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ
ท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆนะครับฝาก นะครับกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผม นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวขอทำความสะอาด ใส่ก่อนนะครับแล้วก็เช็คดูว่ามีรอยรั่วหรือเปล่านะครับพวกเขี้ยวเยอะครับที่นี่ครับ ไม่มีใครกินไม่มีใครทำอะไรนะครับมันก็เลยเยอะครับผมนะครับ นี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะ วันนี้ก็มาดูไอ้โง่ครับผมมาดูไซส์นะครับนี่ครับผลที่ได้นะครับ โดนขโมยครับผม
เร็วมากครับผมคนที่ขโมยนะครับ ขนาดเขียนป้ายบอกไว้แล้วนะ เขียนป้ายด่าไว้แล้วนะ ก็ยังขโมยครับ น่าจะไม่เข้าใจภาษาคนครับผม พวกนี้ เขาน่าจะให้สมองมาน้อยครับ ก็เลย ทำหากินเองไม่ได้นะครับ นี่อันที่เหลือครับผม มีอะไรบ้าง ปลาหมอครับผม ปลาหมอแล้วก็หอยเชอรี่นะ ปลาหมอตัวใหญ่ครับ น่าจะ หากินเองไม่ทำเองไม่เป็นนะครับ ไม่รู้ว่าไม่มีตังค์ซื้อนะครับ นี่นะครับ อันตรงนี้นะครับ น่าจะไม่มีตังค์ซื้อครับ เร็วมาก ขนาดเขียนป้ายนะครับเนี่ย ดูนะ ถ้าพ่อแม่มึงเคยสั่งสอนนะครับ ห้ามขโมยของคนอื่น อ่านไม่ออกครับ เดี๋ยวอ่านไม่ออก ก็เลยขโมยนะ ไอ้โง่ อันนี้เป็นที่ดักไซของผมอันใหญ่นะครับ เรียบร้อยครับ โดนขโมย เนี่ยที่ได้ก็ มีปลาหมอตัวใหญ่หนึ่งครับผม ครับสำหรับอันนี้นะ แล้วมาดูอีกอันครับผม อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ว้าย อันนี้ ปลาสลิดหนึ่ง อีกตัวนึงตายครับผม เดี๋ยวค่อยดักใหม่นะครับ ให้ พวกขโมยนี่ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเขียนป้ายด่าอีกทีนะ ว่าให้เอามาคืนนะ มีอยู่รอบนึงครับผม ผมเขียนป้ายไว้นะครับ บอกให้เอามาคืนนะ อันนั้นน่าจะเข้าใจภาษาคนอยู่ แต่อันนี้น่าจะไม่ใช่ครับผม นี่สองอันครับผม เดี๋ยวไปดูอันที่สามครับ อันที่สามนะครับ น่าจะโดนเมื่อคืนแล้วครับ คนอย่างนี้นะครับ หากินเอง ไม่เป็นนะครับ ชอบขโมยของคนอื่นครับ ไม่มีครับผม โล่ง ปลาสลิดตัวหนึ่ง โล่งเลย อันใหญ่นะ เสียดายมาก เอา ปลาสลิดเมื่อกี้ไปไหน เอาหายหมดเลย รั่วเหรอ อีกแล้วเหรอ น่าจะรั่วอีกแล้วครับ อันนี้ คิดว่า นะครับ อันนั้นตายแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูอีกอันครับผมนะครับ